สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปทักทาย เอฟ ซี สุขสุขคน ทักทาย เอฟ ซี อันเป็นที่รักเหมือนเดิมนะคะวันนี้มาสายนะคะทุกคนมาแมนมาสายดอกคลิปคลิปสาย ก็มาปกติก็ตื่นปกติ ตื่นปกตินั่นแหละแต่ว่า เฮ็ดคลิปสาย สิบโมงกว่าแล้วนะคะสิบโมงสิบเอ็ดโมง ยายบุญคุยกับทางบ้าน วันนี้ให้หลานไปไถ เอารถไถฟอร์ดไปไถหน้าให้ เขาเอารถไปไถหน้าให้ เตรียมจะ หว่าน เตรียมจะหว่านข้าวใน ช่วง เดือนหน้าทุกคนเดือนหน้านี่ก็สิประมาณ บ่กลางเดือนกับไปปลายเดือนก็ต้องดูดูว่าสภาพฝนฟ้าอากาศนั้น ถ้าฝนฟ้าบ่นั่นก็ จะได้ลงหว่านลงหยังกันเนาะ ยายบุญกลับไปก็จะได้ไปดูแล ให้เขาไถแปรนะตอนนี้คือเขาเรียกไถแปรก่อนนะคะตอนนี้ไถแปร ไถแปรแล้วก็ไถแปรไถหุดนั่นแหละ วันนี้ก็จังจิตไถจังจิตไถว่านอีกรอบนึง คือมันต้อง มันต้องไถ ขาหญ้าขาหยังก่อนดีทุกคน ไถขาหญ้าขาหยังสักก่อนแล้วจังค่อยเขาจังจะไถ ว่านเม็ดเข่าลงได้ ประมาณนั้นเนาะ ก็เลยโทรคุยกับทางบ้านให้ลูกนางซานนั่นแหละของนายตอง ไปไถให้ โอนเงินโอนหยังให้เขา ค่าไถ ไร่ละสองร้อย สองร้อยเท่าไหร่วะ มันขึ้นบ่บ่บ่ปีนี้ กับปีหนึ่งเฉพาะค่าไถก็โอ้ตกไปหลายอยู่พี่น้องสองรอบสามรอบเนาะ ไถหดไถว่าน การเฮ็ดนานี่ก็ลงทุนหลายอยู่ลงทุนหลาย ใส่สิครับ ถ้ามีถ้ามีวัชพืชเขาก็ต้องพอมีน้ำมีหยังเขาก็ต้องซื้อซื้อยามาฆ่าได้พี่น้องมาฉีดฆ่าอีก ฉีดฆ่าหญ้า ก็จ้างเขาแหละตัวเองทำไม่ได้ก็ต้องจ้างเขาเพราะว่า ฉีดยามันก็อันตรายเนาะ เขาก็บ่กล้าเฮ็ดจ้างเขาทุกอย่าง แล้วก็ ก็จะช่วงใส่ปุ๋ยเขาก็ต้องซื้อปุ๋ยมาจ้างเขาหว่านปุ๋ยอีกจ้างเบิดพี่น้องจ้างเบิด เป็นอย่างคือบ่พากันเฮ็ดเอาเอง เฮ็ดเอาเองก็ก็ได้แต่ว่ามัน มันบ่ไหวมันยากพี่น้อง จ้างเขาแบบเรียบเรียบร้อยโลดเขามีทีมงานพวกรับจ้างพ่นปุ๋ยหว่านปุ๋ยเขาก็มีทีมงานของเขา ก็สอบละร้อยยี่สิบบาท ห้าสิบกิโล ก็สิบกว่าไร่ก็ประมาณ ไร่ละสองไร่ต่อสองไร่ต่อถุงนั่นแหละประมาณว่า ก็หมดหลายส่วนสิแล้วได้ก็หมดหลายอยู่การเฮ็ดนาลงทุนแต่กับปีที่แล้วยายบลก็ แบ่งไว้แต่เฮ็ดพันธุ์แบ่งไว้แต่กินแล้วก็แบ่งไปขายเนาะแบ่งไปขายก็ได้ห้าหมื่นห้าหมื่นกว่า ห้าหมื่นกว่าก็เหลือก็เต็มเหล้าอยู่หั่นล่ะก็เอาไว้แต่กินเอาไว้แต่ปลูกน้ำหั่นล่ะทุกคนเอาไว้แต่เฮ็ดพันธุ์ พี่น้องป้องปายไปก็ได้สีฝากสีหยัง ต้อนกันเนาะเอาข้าวเอาน้ำต้อนกันจังซั่นล่ะประมาณ มีหน้าเก็บก็ได้กินได้ใช้เฮาก็หักต้นทุนมันออกเหลือนั่นเฮาก็ เออก็เป็น ค่าลงทุนนั่นล่ะเหลือนั่นก็เอาไปกินไปหยังก็คือดีกว่าเฮา บ่มีอืม ดีแสนดีเลยอะทุกคน นั่นล่ะก็ เฮ็ดไปเนาะ ก็เลยมา เฮ็ดคลิปซ่าไปแต่ว่าก็ตอน เฮ็ดก็เอ้ยตอนนั้น โทรไปบ้านก็กินกาแฟกินหยังเรียบร้อยอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บางหันก็แชทคุยกับพ่อใหญ่ทางออสเตรเลีย แล้วหายไป แล้วหายไปวันอีสเตอร์ เบิดมื้อมื้อนั้นบ่ได้คุยกันเลย หมู่วานหัวก็ได้คุยหมู่วานวิดีโอคอลคุยกันหมู่วานนี่แล้วก็ มื้อนี้เราก็เริ่มหมู่วานเราเริ่มเฮ็ดงานกับมื้อนี้ ทางออสเตรเลียก็บ่เว้าอิหยังหลายดอกบ่ต้องเว้าอิหยังหลายสู่กันฟังดอกเพราะเราบ่ได้โฟกัสอิหยังมากมายกับไผทั้งนั้นนะคะตอนนี้บ่ได้โฟกัสกับไผมากมาย แทนกับน้องบัวว่าเมื่อคืนนี่ ไปกินขนมจีน นี่บนบ่ได้ออกไปใส่เลยนะหมู่บ้านลงคลิปก็ลงแค่คลิปเดียว ลงแค่คลิปเดียวเพราะว่าหยังหมู่บ้านนี่บนก็มาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังแล้วว่ายายบลปวดหัวเนาะเออยายบลปวดหัวเฮ็ดคลิปไปก็เหมือนกับไม่ร่าเริงล่ะก็มีคนมาเม่นว่าดูดูว่ายายตอนนี้เหมือนมีทุกข์ เหมือนยายไม่มีความสุขแกบ่ได้ไปมีทุกข์มีหยังหรอกมีปวดหัวนี่ล่ะทุกคนมันเป็นปวดหัวนี่ล่ะเพราะว่าพากันออกไปโดนลมโดนอากาศยามมื้อแลงหน้าทะเลมื้อนั้นน่ะมันเย็นมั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 นเย็นมันมันแพ้อากาศน่ะนะยายบลเป็นคนที่แพ้อากาศนี่แล้วกลับมาก็เลย ปวดหัวบัดนี้ยาบ่กินอืม ก็เลยมานั่งเว้าก็เลยมี เอฟ ซี ว่าเหมือนยายบ่บ่ happy เหมือนกับยายมีความทุกข์นะยายกำลังมีทุกข์หรือเปล่าโน่นนี่นั่นบ่ได้มีทุกข์แต่ว่ามี มีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนเดิมยายบลน่ะนะ มันนี่ก็เลยหมู่บ้านเนี่ยน้องบัวกับ เขาตื่นขึ้นเขาก็ไปพาเพื่อนไปสภากาชาด สภากาชาดในเมืองไปหยังมาตีพาพาเพื่อนไปบริจาคเลือด ก็กลัวสิได้บริจาคเนาะไปตั้งแต่สิบโมง แกก็ พากันไปเจาะเลือดแม่นบ่ตรวจเช็คผลเลือดว่าผลเลือดจะออกว่าบ่มีโรคบ่มีหยังนู่นนี่นั่นก็จังค่อยได้เจาะเลือดบริจาคแล้วจังได้มากับคำเติบ ยายบลก็บ่ได้ไปไสเมื่อวานก็เลย อ่านอนอยู่บ้านเมื่อวานฝนบ่ตกนะคะทุกคนฝนบ่ตกครึ้มแต่บ่ตกเดี๋ยวแดดเดี๋ยวเดี๋ยวแดดเดี๋ยวนั่นก็เหมือนเหมือนมื้อนี้แหละอืมเหมือนอากาศก็เหมือนกันกับมื้อนี้แหละ บัดนี้ ยามมื้อแลงแกก็เลยมาเคาะประตู เอิ้นไปกินขนมจีนแม่ยอดทำขนมจีน น้ำยา ไว้ให้เอาไปฝากไว้อ่ามินิมาร์ท แกก็เลยกลับไปส่งเพื่อนแล้วก็เลยเอาขนมจีนมาก็เลยมาขอเอิ้นยายบลไปกินกัน ก็เลยคุยกันกับน้องบัวว่า แผนเรื่องเรื่องเวลาว่าจะไปจังไดก่อนที่จะกลับบ้านแม่นบ่ เออน้องบัวเขาก็ไล่เบิ่งมือให้น้องบัวเขาก็เลยว่า วันนี้วันนี้วันนี้เป็นวันพระพระนี่น้องบัวว่าจะไม่ไปวัดอ่าวัดดอยเทพนิมิตรเพราะว่าตอนนี้ อาจารย์หรือว่า อ่า หลวงพ่ออยู่อยู่วัด เพิ่นเพิ่นอ่าถือนิมนต์ไปกลับไปที่สกลนคร เกือบเบิดเหลืออยู่แค่บ่กี่รูปอยู่นี่นะบ่กี่รูปก็เลย น้องบัวว่าจะไม่ไป ก็เลยจะพากัน แพนจะไปทำบุญ สังฆทานให้กับตาบิวก่อนจะกลับเนาะก็เลยน้องบัวก็เลยว่าเอาเป็นว่าเป็นวันพระนี้กันแล้วกันวันเสาร์หรืออาทิตย์นี่แหละอืมเดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่งญี่ปุ่นก็ลืมมือวันอาทิตย์หรือเปล่าประมาณนั้น เออกับยามมื้อเช้าเขาก็จะ ยามมื้อแลงของ วันโกนเนาะก็จะไปซื้อผลไม้รากไม้ซื้อ อีหยังมาไว้แล้วก็ ตื่นเช้ามาก็จะไปซื้อกับข้าวซื้อข้าวซื้ออาหาร จะไปอั่นถวาย แล้วก็สังฆทานเนาะ ไปเฮ็ดให้เราสะก่อนจังสิเมื่อเพราะว่า ทุกรอบที่ยายบนมาพูดที่ภูเก็ตเนี่ยตั้งแต่เราตายถ้ายายบนมายายบนก็ต้องเฮ็ดก่อนจะกลับบ้านที่วัดไหนที่วัดกัมมลายายบนจะไปเฮ็ดที่วัดกัมมลาแต่ว่ามื้อนั้นก็ไปวัดแหลมเพชรนั่นวัดนาหาดน่ะก็ไปเฮ็ดแล้วไปเฮ็ดสังฆทานแล้วมื้อนั้นเนาะก็ไปกับน้องระดานั่นน่ะไปกับระดานั่นน่ะก็ไปเฮ็ดสังฆทาน อันวัดที่เผาเล่าน่ะ ฮะล่ะบัดนี้ก็เลยแพลนกันไว้ว่า อย่างนั้นพี่บนวันนี้วันนี้วันนี้ไปนี่ไปนี่ไปนี่อ่า วันนี้ยายบนก็เลยว่าน้องบัวอยากไปวัดในนั่นไหมวัด อ่าฉลองไหมน้องบัวก็เลยว่าน้องบัวก็ไม่ได้ไปนานแล้วนะตั้งแต่ไปพร้อมกับพี่บนน่ะ ที่ไปไหว้หลวงปู่แช่ม เดี๋ยวนี้เขามีข่าวกันเยอะว่าซั่นมันเป็นแบบว่าวัดพวกดังๆวัดมั้งเนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็นวัดธุรกิจเพราะว่าทัวร์จะไปลงโน่นนี่นั่นคือเข้าไปนี่ต้องมีการ อ่าเสียเงินอันนั้นอันนี้อันนั้นอันนี้อย่างสินะพี่น้องบ่ได้เป็นแบบว่าเราไปกราบไหว้สักการะบูชาตามตามใจชอบตามกำลังศรัทธาของเรามันไม่ใช่นะคะมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นวัดธุรกิจให้กับนักท่องเที่ยวแล้วอย่างสินะเพราะว่าจะมีจุด ที่เป็นจุดชมวิวเป็นจุดนู่นนี่นั่นขึ้นไปถึงอ่าอ่าอ่าดอยถึงไอ้ยังก็อ่าเจดีย์อ่ะอืมอุโมงค์เจดีย์อ่ะมันจะไปเวียนเวียนกันไปยายบงก็ไปมาแล้วล่ะเขาเรียกว่านั่นละก็อ่ากุฏิหลวงปู่แช่ม อู้มันมีหลายหลายหลายจุดหลายนั่นอยู่ไฮไลท์ของเขาจะมีหลายที่หลายจุดนะ ก็เลยว่าน้องบัวก็เลยว่า บ่บ่บ่ใครไปเร็ว เหมือนกับว่าไม่อยากไปน้องบัวก็ว่ามันมันเป็นเป็นวัดแบบเป็นธุรกิจไปแล้วจังซี่นะ อืม วันนี้ก็เลยว่าอ้าวบ่ไปบ่เป็นหยังเดี๋ยวจังไดเขาก็ไปวัด ที่เราเคยไปทำบุญทำสังฆทานให้ตาบิวนี่แหละแล้วก็จะไปยังไงอีกเทื่อนึงก็คือเดี๋ยวต้องแพลนกันเพราะว่าญี่ปุ่นคิดว่าจะกลับประมาณวันวันจันทร์วันอังคารนะสิ้นเดือนปลายเดือนนี่แหละก็คือกลับบ้านนะคะทุกคน วันนี้อัน เมื่อเช้าญี่ปุ่นก็มาอ่านมาอ่านมาอ่านเจอคอมเมนต์ของอียายอันนี้นะ อ่าคนแบบนี้ก็ยังมีอยู่ในโลกเนาะทุกคนเนาะ คนแบบนี้ก็ยังมีหลงเหลืออยู่ในโลกมนุษย์เฮาอยู่เนาะ ก็ยังชิงหมามาเกิดแล้วก็ยังอยู่ได้ก็ยังยังอยู่แหม เออยายบนเห็นเมนแล้วย้ำได้ เราสิพิมพ์แบบนี้ล่ะ พิมพ์ย้ำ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 หัวเราะฮ่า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 อ่านเยาะเย้ยแหม่ทุกคนเยาะเย้ยนะแหม่อืม อัน ที่อีหยังที่ว่ายายบน เอ่อทิ้งกับตาลุนี่ตาลุนี่ทิ้งยายบนอ่ะใครทิ้งใครกันแน่ห้าห้าโน่นนี่นั่นแล้ววันนี้เพิ่นโดนโดนเพิ่นยังเข้ามาเด้อีอีอีนายอ่ะเนี่ยโดนโดนเพิ่นยังเข้ามาแล้ววันนี้เพิ่นก็สิเข้ามาอ่านเอ๊ะเขามาพิมพ์ให้เฮาอ่านแบบย่ำย่ำซ้ำซ้ำซักซากแบบเยาะเย้ยอ่ะเออแบบนั้นทุกเม่นเลยนะแบบนั้นทุกเม่นกดเข้าไปเบิ่งประวัติเราเด้อ กดเข้าไปเบิ่งประวัติเรา ยายบนเออแต่ว่ายายบนบอกเราแล้วนี่ว่า บ่เอาไว้แล้วนะคะยายบนบ่เอาไว้แล้ว เพราะว่าแต่ละเม่นของเรานี่มาเยาะเย้ย มันสิมีมาเรื่อยๆทุกคน มันจะมีมาเรื่อยๆสำหรับคอมเมนต์แบบนี้นะคะคอมเมนต์เป็นในทางอ่าเสียดสีแซะเสียดสีเยาะเย้ยถากถางนะ ยายบนก็เลยว่าอ่ะทุกวันนี้นะยายบนไม่ได้ ไม่ได้สนใจแล้วนะว่าจะเอาไว้ทำไม สิเอาไว้เฮ็ดหยัง คอมเมนต์พวกนี้คนจิตใจแบบนี้คือ มันไม่ได้เป็นมิตรกับเรานะคะมันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือน หนามค่อยทิ่มแทงค่อยเฮ็ดให้เฮาแบบว่า อ่า เขาอยากมาทิ่มแทงเฮาให้เฮาเจ็บอ่ะเออประมาณนั้นแล้วเราจะเอาหนามพวกนี้ไว้ทำไมแม่นบ่ เออสาสางออกไปก็คือบล็อกออกไป ถ้ามาแบบนี้คืออยู่บนบล็อกนะคะบอกไม่ได้สนใจว่าอยากจะได้คนดูอยากจะได้ยอดวิวไม่พวกนี้เขาไม่ได้ติดตามเราแบบ อ่าเป็นกัลยาณมิตรนะไม่ใช่นะคะพวกนี้เป็นศัตรูนะคะเป็นศัตรูเป็นเหมือนหนามที่คอยทิ่มแทงให้เราเจ็บปวดในเมื่อรู้ว่ามันเป็นพิษมันเป็นภัยมันบ่ดีกับ จิตใจเฮาจะเอาไว้ทำไมใช่ไหมยายบนก็เลย พิจารณาแล้วนะคะแต่ละเม้นที่เข้ามาแบบนี้ยายบนก็จะบล็อกไปไล่ลบไล่บล็อกไปนะคะทุกคนยายบนจะบอ โนสนโนแค่เรื่องว่า อยากได้ยอดวิวจากพวกนี้ บอจากทุกคนมันไม่มีประโยชน์อะไรได้ยอดวิวเขาไม่ได้ดูโฆษณาให้เราหรือโน่นนี่นั่นเราก็ไม่ได้เงินจากยอดวิวตรงนี้จากการดูของคนคนนี้นะคะยายบนก็เลยอยากบล็อกไปเพื่อความสบายใจของเราแล้วก็ไม่อยากให้ เอฟ ซี เข้ามาเห็นคอมเมนต์ที่มัน ส่อไปในทางเยาะเย้ยเสียดสี มาแซะมาดูถูกเหยียดหยามเฮาเยาะเย้ยเฮานะก็คือมันคนอ่านมันก็ อ่านแล้วมันก็บ่ได้ว่ามีมันไม่ได้มีผลกระทบที่ดีในด้านจิตใจเราด้วย นะคะทุกคน บ่แม่นว่าชอบแต่ เม้นที่อวยนะ อืมเม้นอวยเขาก็ชอบนั่นล่ะเม้นดีเขาก็ชอบนั่นล่ะเม้นบ่ดีมาด่ามาอย่างโดยที่เราไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้เขาอ่ะเราจะเอาไว้ทำไมเราจะชอบเหรอมันมันเป็นผีบ้าอืมว่ามันคนจิตวิปริตหรือว่าผิดปกติเนาะที่จะชอบให้คนมาด่าที่จะชอบให้คนมาแซะมากัดจิกเรามันไม่ใช่เราไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้ใครเขาก็เลยแบบว่าเอาไม่เอาไว้ดีกว่านะคะขอเอาขึ้นให้ดูแล้วก็จะ อืมคือบล็อกไปเรียบร้อยแล้วล่ะนะคะทุกคนคนแบบนี้ก็ยังมีอยู่ในโลกอยู่เนาะญี่ปุ่นก็เลยว่าเนาะเออคนแบบนี้ก็ยังมีอยู่ในโลกก็จะมาญาติหมามาเกิดเหตุหยังก็คือบ่ให้หมาหรือว่าให้คนที่เขาอยากเกิดมีคุณภาพต่อสังคมหรือมีคุณภาพ ต่อสิ่งแวดล้อมนู่นนี่นั่น ดีกว่าบ่เจ้าเกิดมาเฮ็ดหยังแต่เด้ ก็ยายบุญสิไปจังใดมาจังใดมื้อนี้ก็เออสร้างมันเถอะหัวกับบ่ทันได้เซาปวดอยู่พี่น้อง เพราะว่า ยายบุญเบิดยากินบ่ได้ออกไปซื้อ บ่ได้ออกไปซื้อจริงๆแล้วนะถ้าอยู่บ้านนะ พวกยาภูมิแพ้ไซนัส ของยายบุญน่ะจะไม่ได้ซื้อนะคะเพราะว่าเอามาจากโรงพยาบาล เขาหายมาเทื่อละเยอะหลายๆ เบิดแล้วก็ไปตรวจเบิดแล้วก็ไปเอาไม้ยังสินะมันต้องกินประจำ ที่บนมา กลับไปบ้านจะลองกินสมุนไพรเบิ่งจะสั่งพวกสมุนไพรที่เขาสกัดเป็นแคปซูลน่ะนะทุกคนที่สกัดมาจากพวกขมิ้นพวก อ่า อีหยังล่ะที่สมุนไพรที่กินรักษาพวกไซนัสภูมิแพ้อีหยังสินะก็จะดีนะยายบนว่าถ้ากินยาปฏิชีวนะของโรงพยาบาลเยอะเกินไปมันก็ส่งผลให้กับ อัน ภายในของเฮาเป็นตับเป็นไตเป็นหยังเสียมันเกิดการกัดกร่อนเกิดการแพ้จังซี่นะเออกินสมุนไพรก็สิดียายบุญว่าไหลเลือดไหลลมพร้อมนู่นนี่นั่นเนาะ มันก็มีประโยชน์หลายๆอย่างนั่นละเอามื้อนี้กับประมาณนั้นก็คือแผนชีวิตแผนเวลาของตัวเองนะคะว่าจะไปยังไงมายังไงถ้ากลับไปบ้านก็จะอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะจะไม่ได้เห็นทะเลจะไม่ได้เห็นวิวภูเขาจะไม่ได้เห็นยายบนมานั่งแต่งตัวอันท่าปากแดงๆเออหรือก็จะกลับไปก็จะ อืมก็จะดูแลสุขภาพเอาไว้ยังสี่ดอกพี่น้องบ่อยาก บ่อยากให้มันโทรมจนเกินไปเนาะเราจะ เริ่มมาใส่ใจในสุขภาพและความสวยงามบ้างละล่ะบัดนี้เนาะแม่นบ่ ถ้าแม่นว่าอัน ถ้าแม่นว่าอันเฮาบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแม่นบ่คือการว่า เฮาก็สิดูแลสุขภาพดูแลร่างกายดูแลความสวยความงามได้ได้ได้เยอะแต่ว่าถ้าเฮาได้เฮ็ดงานตากแดดตากนายอาถ้ายิ่งเฮาบ่ดูแลสุขภาพเราก็ยิ่งทรุดโทรมยิ่งแก่ยิ่งแบบ หน้าเหี่ยวหน้าดำหน้าหมองคล้ำเป็นสิวเป็นฝ้าเออก็บ่อยากให้มันเป็นตรงนั้นหรอกเพราะว่าเฮาก็อาจะรักษาความสวยงามนี้ไว้บ้างแล้วก็ ด้วยที่ว่าเราก็ขายครีมขายหยังใส่ครีมใส่หยังอยู่แล้วค่ะเออเฮาก็ต้องดูแล เพื่อเป็นการที่ว่า อ่า ลดหย่อนความแก่ความชราประมาณนั้นบ่ทุกคนเนาะเอาครีมก็มีอยู่เด้อทุกคนก็มีขายอยู่เดี๋ยวบนกลับไปบ้านก็จะลุยต่อในเรื่องอ่าสินค้าออนไลน์ของเรานะคะว่าจะเป็นอาหารการกินเนาะเออน้ำปรุงน้ำพริกนู่นนี่นั่นก็ยังว่านั่นแหละทุกคนเหมือนที่บนเคยขายนั่นแหละเราก็จะไปดำเนินต่อนะคะเข้าโหมดสู่โหมดทำงานเหมือนเดิมต้นไม้ต้นไหลล้านต้นไม้นู่นนี่นั่นก็จะดำเนินต่อไปนะคะทุกคน ถึงเวลาเยบนอยากไปรีแลกซ์อยากไปเที่ยวไปเหมือนเดิมนะคะไปเหมือนเดิมอืมไปคือเก่าแต่กะจะไปตามช่วงฤดูกาลอาจจะผู้เลี้ยวเขาป่าขึ้นเขาหาเห็ดหาหน่อไม้หน่อมีไปเปลี่ยนบรรยากาศจากจากการที่เราเคยมาเที่ยวในเมืองเห็นตึกล้างบ้านช่องเห็นนั่นเห็นนี่ก็อาจจะไปเข้าป่าหาเห็ดหาอย่างตามธรรมชาติไปเดี๋ยวบัดนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะทุกคนเนาะยังไงก็ติดตามนะคะชีวิตของยายบนคนบ้านๆนี่แหละยายบนคนโคราชบ่ได้มีพิษมีภัยกับไผดอกทุกคนว่าแต่อย่ามาด่ายายบนคันด่าเกินไปยายบนก็ด่ากลับคือกันมีปากอยู่ <laughs> มันมีว่าจะกินข้าวอย่างเดียวได้ด่ากลับก็เป็นอยู่เด้ว่าจะเอาบ๊ายบายซ้ำนั่นแหละทุกคนขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า เรื่องผู้บ่าวฝรั่งก็จะเฝ้าเทาะเนาะเออบ่ได้โฟกัสไผดอกเรื่อยๆ